ฝนตกพี่น้องเอ้ย พายุนางงิฝนมาย่างกันทรารมย์พี่น้อง สบายดีสวัสดีพี่น้อง ฟังลาวฟังไทยฟังต่างประเทศมาเบิ่งตลาดบ้านเฮาพี่น้อง ผัก ดอกแคดอกกระเจี๊ยบบักกะทกไผบ่เคยเฮ็ดอันเห็ดละโงก อันนี้เห็ดละโงกนะครับนี่นั่นเห็ดไข่
อันนี้80
อันนี้เห็ดหยังนี่ดำๆนี่เห็ดถ่าน เห็ดถ่านตัวนี้เห็ดหยังน้อนี่มีหลายชื่อเด้เห็ดนั่นพู้นเห็ดเผิ้งข้าวนี่ก็เห็ดรังไข่200บ่นี่100พี่น้อง แมงดา ตัวผู้ตัวเมีย ตัวผู้อย่างเดียว ตัวละ20 25 25ของไทยของเขมรเนาะของไทยเด้อพี่น้องนี่แมงดาแมลงดานะนี่ก็เห็ดโพนละร้อยน้อง นี่เห็ดรังไข่พี่น้อง เอาไปถาดละร้อยเอาไปป่นพี่น้อง หลายหลายฤดูเห็ดพุ่นเห็ดปวกก็มีเห็นบ่ภาษาไทยมันเอิ้นเห็ดโคนนี่ล่ะเห็ดปวกบ้านเฮาพี่น้อง เห็ดปวกเช้าๆเลยครับนี่โอ้เห็ดเผิ้งฝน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 ตก
ฝนตกครับพ่อค้าเจออุปสรรคฝนครับ
เออ
พายุตรงปลาครับ พายุตรงปลา
เออ เออ หน้างอกหน้างี้ไป
พายุตรงปลาหาลูกหาเต่าหาชูหา
ใส่ลังฐาน
จ้าจ้า
ไป
ขายไปแน่
ใครมาขายใครมาขาย มาลิ้นมาเรื่อยๆเด้อพี่น้องทางนี้ มันก็ลิ้นเรื่อยๆแล้ว เดี๋ยวนี้มาแล้วนี่บังไดเด็ดบังไดเด็ดนี่เออผู้พลายยังฝนโอ้ยเขียดปลาคอใหญ่ปลาคอใหญ่อึ่งนี่อึ่งคักหลายเนาะฝนมันหลายเลยครับช่วงนี้อึ่งก็หลาย เบิ่งเห็ดถ่านยายแม่เพิ่นนั่นตากฮอดฝนพี่น้อง เต็มถาด ใบบอนต้นบอนบักขามป้อมพี่น้อง อันนี้บัก เขาเอิ้นบักหยังน้อนี่ เขาเอิ้นบักหยังแม่นี่ บักอิหยังนี่ บักสมมอ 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 นี่หนังเพิ่นนี่หนัง 100 ตัวนี้ หนังงัวหนังควาย ขายซุอย่างอะ กระเทียมหอมแห้ง หอมศรีสะเกษพี่น้อง แม่ค้า พายุ ฮอดวันที่ 20 23 มื้อนี้เขาว่ามันสิเบิด พายุอันนี้ บักบวบ บักงอเงี้ยวคือเก่า แม่ค้าผู้เก่า อัน ขายได้ขายอยู่ครับนี่ ผักกาดหิน นี่หอยเชอรี่ 20 บาทพี่น้อง ของบ้านเฮาบ่นี่ เออ สดๆ ถุงละ 20 ลุงโจพา กดเข้าไปยูทูบ ลุงโจพาเลาะ เออ ฮะ เออ ลุงโจพาเลาะว่าซั่น กดติดตาม เออ ลุงโจมันแม่นคน โอ้ยเนาะ ลุงโจปลาส้ม ปลาส้มสดๆ ใหม่ๆ แม่ค้ากับผู้ใหม่ โอนผู้ใหม่หน้าตาเก่า เออ อีเพิ่นว่านะ ลุงโจ ลุงโจไปโจรจั่งใดล่ะเนี่ย เออ ที่เหลือกินนั่น บ่ ตอนนี้หายอดอยู่ ยอดสตรีมเฮาก็ได้ 3,000 ก็ 4,000 ถึงสิผ่าน เออ รายได้ คันคลิปช็อตก็พุ้นแล้ว 10 ล้านพุ้น โอ้ ช็อต แต่เพจบ่ โอ้ย มีแต่เพจบั้งไฟแล้วลงในหั่นน่ะ กันทรารมย์ 100 ล้านของข่อยนั่น มีแต่บั้งคลิปบั้งไฟลงครับ เออ ฮะ บ่ ใส่มากดติดตามเบิ่งกัน ใส่เบิ่งโทรศัพท์มานั่น หาแอดมินอยู่แถวนี้ล่ะพี่น้องเอ้ย ฮะ เออ เปิดแล้วบ่ เปิดหน้าจอเป็นบ่ หาซี่แถวนี้ล่ะพี่น้องเอ้ย ปกติเขาลงมื้อละเจ็ดคลิป ฮะ บั้งไฟมันบ่มี เดี๋ยวจะไปหาคอนเทนต์หยังเนาะ โอ้ แซวสาวว่ะ นี่เด้อพี่น้องเด้อนี่ หา FC ก่อน เขากดผิดเขาว่า โอ้ยพี่น้องเอ้ยแต่ละตนนี่ช่องนี้ครับนี่ นี่ นี่กดติดตาม 8,036 ท่านตอนนี้ได้ละ 8,034 คน นี่นะขอบคุณครับ นั่นล่ะ ช่องนั่นล่ะครับมัน แม่นกดละบ่ คุณแม่ เอามาเอามากดให้เข้าไป YouTube เอาสดๆเรียวๆจังซี่ล่ะ เขากดไปในแอป YouTube ผู้นี้เพิ่นบ่อยากกดเพิ่นทำท่าโทรศัพท์เห็นบ่นั่น เพิ่นแม่ค้า เขายังก็ข้าวเม่า มาอีกแล้วครับ2 Subscribe พี่น้องเอ้ย2 Subscribe เบิ่งไลฟ์สดก็ได้เด้อไลฟ์สดพอบ่ล่ะ กำลังไลฟ์สดอยู่ กด อ้าวได้อีกแล้วเป็น1ท่านกดติดตามแล้ว 8,036 ท่านนะครับขอบคุณหลายๆครับ เนี่ยส่อง นั่นล่ะครับ เห็นบ่ เห็นแม่นบ่นั่นนี่ผู้ไลฟ์สด กดติดตามเอาฝากติดตาม นั่น กับโทรศัพท์มันสิช้าแน่นะมันสิแบบ มันต้องหมุนช้าๆหมุนช้าๆนี่ เจ้าประจำมาแวะเด้อเนี่ยผักสดจากสวนจ้า พริกงามๆไร้สาร ถุงละ20 บาทส่วน ดอกกระเจียวก็มี ต่อเขา กล่องก็เรื่องซ่านี่ผักปลอดสารพิษเพิ่นนี่พี่น้องเอ้ย ตัวละ10 บาทผักคอดบ่คือผักหยังเอิ้นนี่ ผักคอดตัวละ10 บาท ไฮโดร นี่ผู้ใดเฮ็ดเบอร์เกอร์เฮ็ดสลัดนี่ เฮ็ดไก่ทงไก่ทอดในห้องนี่กินกับแกล้มนี่แซ่บ ว่าสิไปเดี๋ยวสิเฮ็ดเมนูใหม่ไปขายเด็กน้อยสิมาเอาดอก บุกตลอดแม่นบ่นี่ ว่าสิขายแบบ ซับๆๆแล้วก็ใส่แบบของทอดแล้วก็เอาซอสราดทาโก้ กำลังคิดเม ขายบ่แพงขาย10 บาทฮะ เมนูนักเรียนคันเราได้อันนี้ เอา ขอไก่ทอดน้อยๆทอดใส่จัก2-3อันแล้วก็ราด ซอสให้มันใส่ผักเข้าไป เอาแม่แม่เฮา เอ้ยข้าวเม่าไป ข้าวเม่าตลอดฤดูกาลเดี๋ยวบุญแซนตากลนี่วันที่2ตัว บุญเขมรเขานั่นแจกข้าวเขมรเขาคือเฮา บอกแล้วเขาก็สิมาซื้อนี่ตัวขนมเกี้ยง โพลังกาเขาสิมานี่ตัว เออกระบุญกระสาเขมรเขา เศร้าเขมรเศร้าซวยเศร้ากุยเขาก็สิซื้อตอน มานี่ยัง
ข้าวสารยังบ่ทันเบิด
ของเฮามันเบิดแล้วของ ไอ้เขมรทั้งเขมร นี่หมู่นี่ขายเอาไปทิมเนี่ยยังได้ขายได้วันที่2เนี่ย ยาทรงยาสูบหมู่นี่มันเห็นว่าเอาไปทิมกันนี่ยังได้ขายอยู่เด้อ สิบอกให้ผู้บ่ฮู้เอาทิมเขามาหามันมีของเด้อ เออ นี่เจ้าของสวนมาเองพี่น้องพี่ ห่านไม่เยแต่ บักอึ บักพร้าว แกนก็มีนี่ ห่านพะเยตาพุ่น นั่งอยู่พุ่น เออพุ่นหาอยู่หาอยาก หาอยากหากิน นะส่งลุงโจพาเลาะ ต้องลุงโจพาเลาะ เนี่ยตอนนี้มีผู้ชมอยู่ประมาณ5ท่านกดถูกใจไปละหนึ่งครับ7ท่านนะ มาหาแฟนคลับอัน กด ตอนนี้เพราะว่าต้องเฮ็ดให้ได้ประมาณ 4,000 ที่นะตอนนี้ได้ประมาณ 3,500 พี่น้อง ขาดอยู่ประมาณเกือบ500ผ่านกฎข้อแรกข้อ2ก็ต้องมึงคลิปช็อตเนาะประมาณ10ล้านวิวพุ่นเด้ ลืมไปว่าแต่ไปซ่องเฮ็ดมาดนแล้วมาลืมมาอ่านกฎใหม่เขาปี2567มันต้องเฮ็ดให้ผ่านเกณฑ์เขานะครับ รายได้มันสิกับพี่น้อง มาทางนี้ก็ ของหวานเจ้าเก่าครับ บักพร้าวน้ำหอม พร้าวหอม ของหวาน20 บาทครับ นั่งกุมหัวให้มันปวดหายเลยครับ คนเลยครับมันยาปวดหายครับนั่น
แล้วก็ซื้อคอยได้ทอพ่อใหญ่ตอง
มาขายเห็ดมันมาขายเห็ด นะ มาขายเห็ด เห็นบ่
ก็สิคิดค่าทายถ้ำอยู่
บ่ ถ่ายทำ มีค่าถ่ายทำเดี๋ยวให้ยอดซับตะไคร่ก่อนซับตะไคร่ก่อน เออ บ่ได้ยายฟ้อง มาจองที่บ่แม่
ค่ะ
โอ้ยฝนตก ฝนตกก็มาถึงตัว
เขาเจอแม่ปานนั้นเด้อ
อัน ว่าอันยาสูบเบิดแล้วบ่ยาสูบเฮ็ดขายงานของหันเบิดแล้วบ่ ยาสูบยาซ่อง เห็นว่าเอาไปถิ่มกันหลายนะ ฮะจักแล้วเขามันเหลือซุ่มขยะว่าคนถิ่มเต็มอยู่เขาว่าอ้อยก็มีเขาว่า พวกอ้อยพวกหยังพวกยาสูบ เก็บไปขายอีกบ่ งานใดอีกมีงานอีก โอ้ยพี่นาเพิ่นบ่โอ้ มันสิบ่ขึ้นก่อนบ่ นี่แม่ค้าใหญ่ในตำนานครับมีสองคนแม่ค้าใหญ่ มีใหญ่น้อยใหญ่ๆนะครับสองคนเสื้อดำเสื้อแดงพี่น้อง นี่ปลาดุกน้อยนี่เอาไปปล่อยไว้เทื่อสิฮอดบุญเขาญาสามสิบ่ตัวใหญ่เติบบ่วะ เออพี่หนา นี่มันต้องไปปล่อย โอ้มันสิโตทอแขนแม่นเนาะ ปลาดุกน้อยเพิ่น พู้นทำความสะอาดนำกันนั่นมาจองที่เดะบ่ทันได้ขาย ให้ลงคือเก่าจักโมงยายพอง เขาจักโมง บ่ายโมง โอ้เวลาเก่าบ่โอ้เวลาเก่าพี่น้องเอ้ยอยากขายก็ต้องตื่นแต่เช้าครับผม ตื่นมาจองที่บ่ได้ตื่นมาขายเด้อครับ ตลาดนี่10 โมงมันสิเก็บเห็ดมาอีกแล้วเห็ดนี่จิกปวกจิกแม่นบ่เออปวกน้อยโพนละ100บ่โอ้ยปวกน้ำฝนพี่เด้ผู้มันเอามาเป็นตะกร้าพี่มันนั่งล้างอยู่พี่หลังบ้านการค้าเห็ดพี่น้องพามาเบิ่งนี่มาเป็นตะกร้าจั่งซี้ล่ะแล้วก็มาล้างแม่นบ่ยาย
แม่น
เอามาล้าง
เจียกะล่างเจียกะบ่ล่าง
ล้าง ก็มือนี่ต้องเบามือหนักบ่ได้ซั้นพังเบิดขาดทุนเลย
ยับเยิน
ยับเยินว่าเออนี่ล่ะโอ้ย
ไพ่
เห็ดไข่
เฮ็ดซื่อๆนี่ล่ะ
เห็ดไข่ตัวนั้นคือบ่มีเตาไปตำจั่งใดฮะบ่มีตำ
จ้างตามมา
บ่เป็นหยังเดี๋ยวอั่นวันที่25ก็ได้แล้วเงินหมื่น
เอามาก่อนมันซ่า
บ่25ก็ได้ตัวหมื่นแม่นบ่มีเป็นบัตรคนรวยนำเขาอยู่บ่ได้ลงบ่เบียนฮะเพิ่นมีแรงหลาย25บ่ได้ลง
บ่ได้เด้ยายบ่ได้
เนี่ยยายบ่ได้ลงบ่บัตรผู้พิการมีบ่
อ๋อยายบ่ได้เป็นพิการ
บ่ได้ติซั้น
แล้วเขาคนพิการนี่เขาสิลงให้เขาสิเฮ็ดให้บ่นี่
ฮะโอ้นำบ่ลงตอนนี้เนาะ25เขาก็ให้แล้วเดะเงินนี่อีกมื้อฮ้อนเด้เห็นบ่จิหวานสั่งข้าวมาสองคันรถอยู่ไว้อย่างเดียวยกศอกกันเลยนะซื้อเป็นคนละกระสอบกระสอบเงินรัฐแจกพี่น้อง เอาไปซื้อข้าวบัดนี้อืมอืมว่าหยัง
ปิดโทรศัพท์
ว้ายไลฟ์ YouTube อยู่เนาะ
เป็นหยังล่ะจ้า
มื้อนี้มีบั้งไฟอยู่
บ่มีมื้อนี้ฝนตกมื้อนี้บ่มีบ่มีบ่มี
เอาเงินมาเอาเงินมา
<laughs> ยืมเงินออกสื่อเด้อว่าสิยืมเงินออกสื่อนะเออ
ทีมหาผู้นั้นทีมหาคนนี้ลูกเฮา
เออ ฟังเพลง ก็บ่ไปกดติดลูกแหน่นั่นช่อง YouTube นั่นฟังแต่เพลงอยู่เนี่ยพู้นมันเลือกเพลง กดเข้าไปเบิ่งเห็นเจ้าเลยนี่ตอนนี้ไลฟ์สดอยู่นี่ YouTube เอามาสิกดให้เบิ่ง
โอ้ยเฮา ถ้าชอบเบิ่งหนัง
มักฟังเพลงเอ้ย ฟังพุ่นเฮ็ดนกมาอยู่เด้ออิหยังก็มันนกมันนก เดี๋ยวๆๆมันนก เพิ่นนี่เพิ่นตื่นได้นอนนะครับเพิ่นนี่แต่ว่าเห็ดรังไข่เรางามงาม เห็ดละโงกมื้อนี้งามๆพี่น้อง เห็ดละโงกเรา ปลา อืม อืม พู้นปลาพี่น้องปลา โอ้ยปลามูล ช่วงนี้ปลาแม่น้ำมูลหลายหลายพี่น้อง เต็มคำป้อมเจ้าเก่า นี่เฮ็ดเพาะมาอีกแล้ว เพาะนี่มันนกครับนกเขาเอิ้นมันนกบ่ยาย
เออต้มแล้วก็มีบ่ต้มก็มี
ต้มก็มีนี่มาเป็นถุงเลย ภาษาโบราณเอิ้นมันนกคือเก่าบ่
มันนกมันดำ
นกเนาะ มันยาวบ่จั่งใด
มันยาว
บ่ อืม พี่น้อง พู้น เอาล่ะครับเอาแค่นี้ก่อนพี่น้องเนาะ ไว้ติดตามกันครับผม